เจอกันอีกรอบนะคะเด็กๆเมื่อกี้เราจัดประสบการณ์กันเกี่ยวกับเรื่องข้าวไปแล้วนะคะ วันนี้ครูนุ้ยก็จะมี กิจกรรมเสริมมาให้เด็กๆอีกนะคะ นั่นก็คือเรื่องตัวเลขแสนสนุกค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับตัวเลขกัน วันนี้ครูนุ้ยนะคะ จะมา จัดประสบการณ์เด็กๆนะคะ ตัวเลขทั้งหมด 3 ตัว นั่นก็คือเลข 1 2 และ 3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปอะไรลูก รูปแอปเปิลใช่ไหมคะ เด็กๆนับสิคะว่าแอปเปิล มีทั้งหมดกี่ลูกคะ เก่งมากค่ะ แอปเปิลมี 1 ลูกนะคะ มาแล้วเลข 1 นี่คือเลข 1 นะคะ เราก็จะลากนะคะ จากด้านนี้ก่อนลากขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วก็จะลากลงมานะคะเด็กๆ นี่คือเลข 1 อาราบิกค่ะ ส่วนนี้ก็คือเลข 1 ไทยนะคะ คำว่า 1 ค่ะ และภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีตัว O N E อ่านว่า one แปลว่า 1 ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณนุ้ยมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย เด็กๆเห็นไหมคะ คุณนุ้ยมีภาพผลไม้ให้เด็กเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณนุ้ยมาอยู่มุมนี้ดีกว่านะคะ มีภาพมาให้เด็กๆดูเต็มไปหมดเลย ทีนี้ครูนุ้ยจะให้เด็กๆหาจำนวน 1 ค่ะ ก็คือเลข 1 นั่นเอง ดูสิคะ มีผลไม้ชนิดไหนที่มีจำนวน 1 บ้าง ติ๊กตอก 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 คิดออกหรือยังมีอะไรบ้างคะ ดูสิ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย ดูรูปแรกเลยว่าอะไรมีจำนวน 1 คะเด็กๆ คืออะไรคะ อะไรคะลูก ส้มนั่นเอง มีจำนวน 1 ใช่ไหมคะ อ้าว ไหนดูซิมีอะไรอีกนะจำนวน 1แตงโม มีใครตอบถูกบ้างคะ ไหนดูรูปต่อไปสิคะ สับปะรด มีใครตอบถูกบ้างคะลูก คุณนุ้ยปรบมือให้เลยสำหรับคนที่ตอบถูกทุกข้อนะคะ ส่วนคนที่ยังตอบไม่ถูกก็ปรบมือเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขถัดไปเลยค่ะ ส้มกี่ลูกคะลูก 1 2 ใช่ไหมคะ เรานับถึง 2 นะคะ คือเลขอะไรคะเด็กๆ นับถึง 2 คือเลข เลข2นั่นเองเลข2อาราบิกแบบนี้นะคะเริ่มต้นจากการเขียนตรงนี้ก่อนแล้วก็โค้งมาเรื่อยๆนะคะลงมาข้างล่างนะคะแล้วก็ขีดตรงตามบรรทัดเลยส่วนนี้คือเลข2ไทยค่ะเด็กๆนี่คือคำว่า2นะคะสอเสือออ่างงองูอ่านว่าสอองอ2ค่ะ2ในภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีตัว T W นะคะตัว O นะคะอ่านว่า two นะคะ two แปลว่า2ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อ เด็กๆเห็นไหมคะ มีรูปผลไม้ KRU NUY มีรูปผลไม้มาให้เด็กๆอีกแล้วนะคะเด็กๆดูสิคะว่า มีผลไม้ชนิดไหนบ้างที่มีจำนวนเท่ากับ2ติ๊กตอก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 ได้หรือยังหาเจอหรือยังมีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่มีจำนวน2ภาพแรกภาพอะไรคะลูกกล้วยนะคะกล้วยมีทั้งหมด1แล้วก็2ลูกนับถึง2คือเลข2ค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะมะม่วงเอานับดูนับดู1 2นับถึง2คือเลข2ค่ะ ต่อไปก็คืออะไรคะ Dragon Fruit ก็คือแก้วมังกรนั่นเองนะคะนับดูซิ2จริงไหมเอ่ยเผื่อคุณไม่วงกลมผิดนะ นับ1 2นับถึง2คือเลข2ค่ะปรบมือให้กับนักเรียนหน่อยค่ะปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ ตัวเลขถัดไปที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะนั่นก็คือจำนวน1 2และ3เลขอะไรคะเด็กๆนับถึง3ใช่ไหมคะเอานับใหม่1 2 3นับถึง3คือเลข3นั่นเองค่ะถูกต้องแล้วนี่คือจำนวน3นะคะเด็กๆนี่คือจำนวน3เลข3เขียนแบบนี้ค่ะ โค้งมาเรื่อยๆนะคะเข้าที่กลางบรรทัดแล้วก็โค้งออกมาอีกที เก่งมากค่ะเด็กๆนี่คือเลข3อาราบิกนะคะส่วนนี้คือเลข3ไทยค่ะ คำนี้คือคำว่า 3 มีสอเสือ สระอา มอม้า สอ อามอ 3 ค่ะ ส่วนในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีตัว T H R E E อ่านว่า three ไหนเด็กออกเสียงสิคะ three ใช่แล้วค่ะ three ก็คือจำนวน 3 นั่นเองค่ะ ไปเล่นเกมกันต่อค่ะ เด็กๆดูสิคะ มีภาพไหนที่มีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ มีจำนวนเท่ากับ 3 ค่ะ เอาหาเร็ว ติ๊กตอก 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 เจอหรือยังคะ เจอแล้วแน่เลย เราต้องนับแบบไหนคะเด็กๆ นับ 1 2 และ 3 นับถึง 3 คือเลข 3 นะคะ ดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง ใครชอบบ้างเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สตรอเบอรี่ หวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยๆ น่าอร่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมานับดูสิคะว่าถูกไหม คุณวิวงกลมถูกหรือเปล่า เด็กๆตอบถูกหรือเปล่า เอานับ 1 นับ 2 และนับ 3 ถูกต้องค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วย ต่อไปคืออะไรคะ กล้วยใช่ไหมคะ เอานับหน่อย 1 2 และ 3 ถูกต้องค่ะ กล้วยมี 3 ลูกใช่ไหมคะ เอาไหนดูซิรูปต่อไปเป็นรูปอะไรนะ รูปส้มนี่เอง ไหน 3 จริงไหม เผื่อคุณนุ้ยหลอกเด็กๆนะ เอานับ 1 2 และ 3 ใครตอบถูกบ้างคะ คุณนุ้ยปรบมือให้เป็นกำลังใจเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้คุณนุ้ยก็จัดประสบการณ์ใน 2 เรื่อง เพราะไม่ได้เจอเด็กๆมา 2 วัน เนื่องด้วยคุณครูนุ้ยเข้าอบรมทั้ง 2 วันนะคะ วันนี้ก็จัดประสบการณ์ทั้งหน่วยข้าวและก็เรื่องตัวเลขนะคะ และเดี๋ยวคุณนุ้ยจะส่งใบงานให้ท้ายคลิปนะคะเด็กๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ